อยู่ที่ซอยเจริญนครยี่สิบเก้าทับสองนะฮะ ฝั่งตรงข้ามเป็นซอยเจริญนครสามสิบ จะเข้าไปอย่างเงี้ย รถยนต์เข้าไม่ได้ฮะตรงนี้ ร้านเพชรเจ้าพระยาไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่าเพราะว่ามันเย็นมากแล้ว แต่ถ้ามาตอนวันเนี่ยเที่ยงเนี่ยเปิด รถยนต์เข้าได้แค่นิดเดียว รถสวนกันไม่ได้เลยเนี่ย เกิดรถเก๋งคันนั้นไปก็น่าจะ รถยนต์ไม่ได้แล้วล่ะ เนี่ยมันสวนกันไม่ได้เลยเดี๋ยวดู ถ้าเดินเข้ามาก็ เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ขนาดมอเตอร์ไซค์ยัง แต่ว่าไม่ได้เร็วแต่ว่าก็เร็วกว่าเดิน ใช้ GoPro Max ถ่ายนะฮะก็โอเคมันกันสั่นได้ด้วย แล้วก็ รักษาระดับแนว แนวขนานอ่า ไม่ได้ถ่ายนานละ อู้ เอาละฮะ อันตรายนะเนี่ย ไม่นิ่งเนี่ยโอ้โห อย่าเผลอได้อย่าเผลอ นู่นนะฮะไปจนสุดนะฮะจนถึงแม่น้ำเจ้าพระยานั่นนะร้านจะติด แม่น้ำเจ้าพระยาเลยก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เปิดไหม อ่ามีมอเตอร์ไซค์จอดแล้วขอขึ้นไปอยู่ตรงนี้ก่อน ปึ๊บ เออ ต้องโอเค ไปร้านอาหาร โอเคโอเคใจนะ
ครับผม
ได้ครับโอเค เออ
ไปเลยบิดไปได้เลยครับ
ได้โอเค ริมน้ำห้าสิบเก้ามีนะ โอ้ได้อยู่จอดได้อยู่ <laughs> ริมน้ำเลยโอเคแล้วโอเคโอเค จอดได้อยู่